ของความลึกลับ ความเร้นลับนะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่รอการพิสูจน์อ่ะใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ เราก็ต้องนึกถึง บุคคลคนนี้ครับ ซึ่งถ้าต้องบอกว่าธี่หยดเนี่ยจริงๆตั้งแต่ภาคแรกเนาะนะครับก็จะเป็นเรื่องเรื่องราวของที่คุณกฤตานนท์เนี่ยเขาเข้าไปเขียนไว้อยู่ใน ช่องทางหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าที่มันทำให้เกิดกระแสไวรัลแล้วก็คนก็ไปฟังเนี่ยล่าสุดนี้เท่าไหร่นะพี่กี่ล้านนะฮะสิบแปดนะสิบเจ็ด สิบแปดล้านวิวแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่แหละฮะทางรายการของเขาก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เกิดการนะครับรวมถึงคุณขุงขิงครับและคุณสาวแอน สวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับสวัสดีคุณขุงขิงใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็คุณสาวแอนด้วย
ครับผม
โอเคครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดคุยเล็กน้อยก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
นี่เป็นยังไงบ้างพี่แจ๊คแล้วก็ทั้งสองท่านด้วย
เมืองลับแล
โอ้
บางท่านอาจจะทราบแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ อือหือ
พวกเราก็ไปหาข้อมูลมาเท่าที่พอจะหาได้
ครับ
เราไม่ได้รู้มากกว่าท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้
อ่า
นี่แบบระดับพ่อเมืองรองพ่อเมืองนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
<laughs> ครับ
นี่ต้องบอกว่าถ้าข้อมูลอันไหนผิดพลาดนี้กราบขอประทานภัยท่านรองไว้ก่อนเลยนะ
ครับผม
เออบอกไว้ก่อนแล้วก็
<laughs> ครับครับ
มีเรื่องราวของปอบตะพวง
อ๋อ
แล้วก็มีเรื่องราวของผีปอบ
โอ้
ที่ผมไปประสบพบเจอมาเองก็มี ที่มีเรื่องเล่าจากทางบ้านมาก็มี
ว้าว
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องดงขโมดผีป่า
อ่า
และปิดท้ายกันที่เรื่องเล่าจากโรงแรม
ว้าวโอ้
อ่า
ไม่ต้อง
เตรียมมาให้แล้ว
มีแค่ ไม่สบายใจได้
นี่แสดงว่าทุกคนคิดว่าโรงแรมที่ไปพักมี ไม่มี ไม่มี
โอเค
มันอยู่ที่ดวงคนมันอยู่ที่ดวงคน
ได้ฮะ
ครับ
ครับผมเอาล่ะนะฮะแล้วก็สองท่านนี้ก็เตรียมมาเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
เรื่องราวทั้งหมดที่พี่แจ็คเล่าไปสักครู่นี้
ใช่ครับ
โอเคเอาล่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมฮะ
โอเคพร้อมเนาะ
พร้อมครับผม
เอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แจ็คเดอะโกสครับคุณขุงขิงแล้วก็สาวแอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตนั่งฮะ คุณกำลังรับชมรับฟัง เรื่องหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยธี่หยด สอง เอ็กซ์ ททท นี่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ คือผมก็คงออกตัวเหมือนเดิม ว่าพวกเราไม่ได้มีความรู้ไปมากกว่าเจ้าถิ่น ไม่ได้มีความรู้ไปมากกว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ เราก็เตรียมข้อมูลมาบางส่วน เกี่ยวกับเรื่องราวของสถานที่ที่เรากำลังอยู่ณตรงนี้ เชื่อว่าหลายท่านทราบ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ เรื่องราวของตำนานเมืองลับแลเมืองลับแลเนี่ย ถ้าเล่ากันจริงๆอะครับ มันมีหลายตำนานมาก แต่ถ้าเป็นตำนานที่มีการพูดถึงในเชิงสิ่งลี้ลับ แล้วในเชิงนิยายมากที่สุด คงจะเป็นตำนานที่เขาว่ากันว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ก็มีชาวบ้าน นะครับจากต่างถิ่นคนหนึ่งเขาก็เข้ามาหาของป่าล่าสัตว์ มาเรื่อยๆจนกระทั่งเขามาอยู่ในบริเวณพื้นที่แถวๆเนี้ยในระหว่างที่กำลังล่าสัตว์หาของป่าอยู่ปรากฏว่าเขาเจอผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากชายป่าซึ่งผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีใบไม้ ติดมือมาด้วย ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยแอบดูผู้หญิงกลุ่มนี้ว่าเขาทำอะไรผู้หญิงคนนี้ถือใบไม้มาแล้วก็เอาใบไม้ไปวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วก็ออกไปเหมือนกับไปหาของป่า ผู้ชายคนนี้ก็เลย แปลกใจว่าทำไมรู้อยากเห็นก็เลยไปหยิบใบไม้ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวางไว้เอามาเก็บไว้กับตัว แต่ละคนก็เดินไปที่จุดที่ตัวเองวางใบไม้เอาไว้ แล้วก็เดิน หายเข้าไปที่ชายป่า ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง หาใบไม้ตัวเองไม่เจอเขาก็เลยเดินหาปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็แสดงตัวบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บใบไม้นี้เอาไว้ แล้ว ใบไม้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อะไรกับสิ่งที่ที่คุณจะต้องเอากลับไปด้วยผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่ ทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยต้องบอกว่า ใบไม้เนี่ยมันเป็นกุญแจ เพื่อให้เข้าเมืองลับแลได้ ออกมาต้องมีใบไม้นี้กลับไปก็ต้องมีใบไม้นี้ ผู้ชายคนนี้ก็พยายามถามพยายามคุยแล้วก็สนใจที่อยากจะเข้าไปในเมืองลับแลด้วยปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่ถ้าไม่ให้เขาเข้าไปผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมคืนใบไม้ก็เลยพาเข้าไปในเมืองลับแลแต่ก่อนที่จะเข้าไปที่เมืองลับแลจะต้อง ให้คำสัญญาและถือสัจจะวาจาว่าเมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่ห้ามพูดคำโกหกโดยเด็ดขาด เธอจะต้องสัญญากับฉัน ว่าเธอเข้าไปในเมืองนี้เธอห้ามพูดโกหก ผู้ชายคนนี้ก็รับปากครับและผู้หญิงคนนี้ก็พาผู้ชายคนนี้เข้าไปในเมืองลับแลโดยใช้ใบไม้ใบนี้จนกระทั่งเวลาผ่านไปทั้งคู่ เกิดรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน วันเวลาผ่านไปครับจนทั้งคู่เนี่ยมีลูกคนหนึ่งก็เลี้ยงลูกมาจน อายุหนึ่งขวบสองขวบ ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งฝ่ายที่เป็นคุณแม่นะครับออกไปหาของป่าข้างนอกแล้วก็ทิ้งลูกอยู่กับพ่อปรากฏว่าวันนั้นลูกเกิดมีอาการร้องงอแง คนเป็นพ่อก็เลยพยายามหาทางที่จะปลอบลูกว่าปลอบยังไงทำยังไงก็ลูกไม่ยอมหยุดร้องจนกระทั่งพ่อก็เลยคิดมาคำนึงว่าอ๋อเงียบๆลูกแม่มาแล้วซึ่งตอนนั้นความเป็นจริงแม่ยังไม่มาปรากฏว่าในจังหวะนั้นแม่ยาย ได้ยินสิ่งที่คุณพ่อคนนี้พูดโกหกลูกซึ่งเขาถือเป็นคำสัจจะสาบานไว้แล้วว่าห้ามพูดโกหกโดยเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณแม่ที่หาของป่ากลับมาด้วยความที่คุณแม่เขาเป็นคนที่ยึดถือเรื่องของสัจจะวาจาครับทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องให้ฝ่ายชายเนี้ยออกไปจากเมืองลับแลแต่ด้วยความที่ทั้งคู่อยู่กันมานานครับก็เลยเกิดมีความอาลัยอาวรณ์ เขาก็เลยเหมือนกับให้ของติดมือไปด้วย ซึ่งไอ้ของเนี้ยฝ่ายหญิงเป็นคนจัดให้ แล้วก็เก็บไว้ในกระสอบ โดยที่กำชับฝ่ายชายว่าระหว่างที่ออกไปเดินทางกลับไปบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปส่ง ระหว่างทางเนี้ยห้ามเปิดถุงนี้ดูโดยเด็ดขาด ฝ่ายชายก็รับปากครับ แล้วผู้หญิงก็พาผู้ชายออกไปจากเมืองลับแล ผู้ชายก็เดินออกมาจากเมืองลับแลแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ในระหว่างที่เดินทางปรากฏว่าไอ้กระสอบเนี้ยให้อะไรมา เขาก็เลยถือวิหัวขมิ้น สีเหลืองๆเต็มกระสอบไปหมดเลย ผู้ชายคนนี้ก็เลยให้มาทำไมวะ ไอ้ขมิ้นอย่างเงี้ยมันเต็มกระสอบเอาเรื่อง ทั้งหมดให้ฟังว่าตัวเองไปอยู่ที่เมืองลับแลมา โดยที่ชาวบ้านทุกคนตอนแรกก็ไม่เชื่อ ผู้ชายบอกเนี่ยจริงเนี่ยเนี่ยยังมีของอยู่ในกระสอบอยู่เลย เขาก็หยิบของที่อยู่ในกระสอบออกมากะว่าจะเป็นหัวขมิ้น แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นทองคำผู้ชายคนนี้รู้สึกเสียดายมากว่าเฮ้ย แสดงว่าไอ้เขาที่ทิ้งไประหว่างทางเนี่ยมันคือทองคำทั้งหมดอะสิเขาก็เลยบอกชาวบ้านว่าเดี๋ยวจะกลับไปทางเดิมเพื่อที่จะไปหาทองคำที่มันตกอยู่ ปรากฏว่าพอไปถึงจุดที่เขาทิ้ง หัวขมิ้นเอาไว้ครับปรากฏว่าไอ้หัวขมิ้นเนี่ยมันโตขึ้น มันก็กลายเป็นต้นขมิ้น ที่มันเติบโตอยู่ระหว่างทาง แล้วเรื่องราวของเมืองลับแลก็ถูกเล่าขานมาตั้งแต่ตอนนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เคยมีใครเข้าไปเห็นเมืองลับแล หรือว่าเมืองบางบท หรือว่าเมืองแม่ไม้จริงๆสักทีหนึ่ง ตรงบริเวณที่เราอยู่เนี่ยเขาว่ากันว่าตรงเนี้ยคือเมืองลับแล ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นเมืองเก่าที่เขาว่ากันว่าสร้างขึ้นมาสมัยก่อน สมัยสุโขทัยเป็นร้อยๆปีนะที่เราอยู่กันตรงนี้ครับ แล้วก็ที่เขากันว่า ว่ากันว่าได้ฉายา ที่เป็นเมืองแม่ไม้เพราะในเนี้ยเขาปลูกพวกผลหมากรากไม้กันเยอะ ตอนกลางวันผู้ชาย จะต้องไปเฝ้าสวน ก็จะเหลือแต่ผู้หญิงอยู่บ้าน เวลาคนเข้ามาที่เมืองเมืองนี้ก็จะเห็นแต่ผู้หญิง เขาก็ล่ำลือกันว่า อ๋อเนี่ยเป็นเมืองแม่ไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่คือตำนานของเมืองลับแลเท่าที่เราจะไปหาข้อมูลกันมาได้ ถามว่ามันเป็นเอ้ย แอนแน่ แน่ เดินมาผีไอ้ช่วยมาไม่เอานะ ผีช่วยนั่งอยู่นี่นะ นี่คือตำนานเมืองลับแลคร่าวๆพูดถึงเมืองลับแลสิ่งหนึ่งที่คงจะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของดงขโมด ดงขโมดก็ถูกกล่าวถึงอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับ ดงขโมดก็แน่นอนครับตรงตัวคือดงที่เต็มไปด้วยขโมด ขโมดก็คือผีชนิดต่างๆ ที่เอาเอาเอาโอเคโอเค
นะฮะเป็นเรื่องที่ฟังมาจากเพื่อนที่ขับ รถกลุ่มวิบากด้วยกันเขาเรียกว่าขับเอนดูโรครับผมทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมได้ฟังมาเนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่าตาครับปีใหม่ป๋ารง คนที่ชื่อพี่รงเนี่ยเขาไปด้วยไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าคนที่ชื่อพี่รงเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำที่เวลาจะเข้าป่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่คอยเปิดป่า